สวัสดีครับอยู่กับผม Nachi Chanel นะครับ วันนี้มาอัญเชิญธงชาติจริงขึ้นสู่ยอดเสานะครับ ในเวลาแปดนาฬิกา นะตอนนี้เวลาแปดโมงเท่าไหร่เอ่ย แปดโมงห้าสิบสี่นะครับเจ็ดโมงห้าสิบสี่ฮะ อากาศค่อนข้างเย็นนะฮะสิบแปดองศานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเราขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวตัดตอนมาเจอกันเลย มาแล้วนะครับ กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมเปิดเพลงชาติไทยนะครับ หรือการเที่ยวเวลานะฮะ วันที่ห้ามกราคมนะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs> ปีใหม่นี้ก็ผ่านมาตั้งห้าวันแล้ว ครับ เห็นตัวข้างบนไหม เห็นนั้นเนาะ ทุกคนเห็นแล้ว นี่ครับ เออเดี๋ยวเต็มก็ต้องใช้ ห้าสิบหกแล้วครับแต่ผมจะเปิดตัวหลักนะฮะ คือตอนนี้ฮะ
Bluetooth mode.
ขอโทษ นะครับก็เสร็จแล้วนะครับก็ตั้งแล้วครับบน ถึงใกล้ๆ นะ มันจะเป็นเสาให้ตั้งอยู่ตรง นี้ครับเสาที่ฝั่งนี้นะครับ เสาที่พิงอยู่เนี่ยฮะ เสร็จแล้วก็เตรียม ครับ นะครับก็ปรับแต่งก่อน เมื่อกี้เทสสัญญาณเฉยๆครับ เดี๋ยวเอาตัวจริงมาเปิดเลย รอตัวจริงเปิดก่อนนะครับ มาแล้วครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ที่เทียบเวลาแปดโมงครับ มาแล้วครับระฆังจะมาแล้วครับ เจอมาแล้วครับ เวลาแปดนาฬิกา
เวลาแปดนาฬิกา
เรียบร้อยแล้วนะครับ เพลงได้จบแล้วนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ